The window to my soul. Come and get it.
นี่ไว้ ดักไว้เอาเลย อย่าโดดอย่าโดดอยากฟังเราเดี๋ยวเดินดูแท็บให้ มึงเอาเพื่อนกูกูก็เอาเพื่อนมึงไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์นี่ไง นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้
วะ
แรกๆมันยังไม่มีอะไร มันถูกใครอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุ้มเราฆ่า Ringo มันได้ โอเค เอ้ยเฮ้ยมันเอา
เร็ว รีบไปรีบไป ไปดิไปดิ
โอ้ฟัก
เก็บแล้วนะ
เอามาเลยเอามาเลย โอเคเพื่อนเรายิงไปแล้วเพื่อนเรายิงไปแล้วเพื่อนเรายิงไปแล้ว ถอยมาก่อนมาก่อน Phinn
โอ้ลืม
ปั่นไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย โอเค
โอ้
มีตันไหมล่ะ มีก็เอาดิ
ถึงปะวะ โอ้ยไม่ถึง
ไม่เป็นไรโอ้ ตากด ถอยมาฝั่งเราก่อนถอยมาฝั่งเรา เหี้ยปินไหมอะ
เดินเหยียบแถบเล่นนะ
เย็นเย็นมันนี่สองตัวนะ โอเคมันก็กลัวเราก็กลัว โบมา มา มันก็เล่นเซฟ
เฮ้ยบ๊อบมันอยู่ตรงข้างล่างเดี๋ยวอ้อมมา
โอ้ยเหี้ย ถอยก่อนอย่าโดนป้อมยิงดิเออโอเคให้มันปั่นไปอย่างนั้นแหละ กูก็ปั่นดิสัส โอเค เฮียได้คิวไปแล้วโบถอยก่อน โบ กด โอเคเพื่อเราอันติดีมันก็ไม่กล้าเข้าอ่ะ โอ้ shit
ลากไปก็ได้
เอาตรงกลาง หมุนแล้วหมุนแล้วเออ โอเค ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าตามอยู่ตามอยู่ สัตว์ เพื่อ ปั่นนานเลยครับเอายิงอีกเอา เอ้ย เพื่อเราพอมันเป็นสายเวทมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ มันยิง skill แรง
พี่จ๊อบถอย
เอานั่นอ่ะ โอ้โหเชี่ย ปั่นอยู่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 สวยยิงโดนโอเคพอป้อม มันดึงไม่เป็นไร ทีเดียวพอไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปโดนมากกว่านั้น มันยิ่งยิงแรง เชี่ยนี่เขาก็คืบอยู่นั่นไหนสัตว์ ไม่ไหวละเอาแม่งหน่อยวะ โอเค ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่ตายไม่ตายมันยิงมากดกันกดได้ ควายกดได้ เพื่อนยิงเพื่อนยิงมีตันป่ะ มีก็เข้าเลย โอ้ชิต โอ้ชิต อ๋อไม่เป็นไรไล่ตีมันก็ได้ไอ้ชิปืนอะโอเค Rona มาเดี๋ยวเจอกัน ถอยก่อนเดินขึ้นมาเดินขวาขึ้นมา กูปั่นคืนไอ้สัตว์เอ้ย โอเคตายถอยมา Phinn มันทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็ตีมันได้ แน่ใจนะจะแมนไฟเนี่ยจะแลกกับกูเนี่ย ตีนี้เลยก็ได้ ยอมละบายจ้า GG well play ฆ่ามัน
เอาคิวตัวได้ไหม
คิวเด้ก็ฆ่ามันเด้ จิ้มมันจิ้มมันมันยิงเพื่อนเราเอา <laughs>